เขาเดิมพันชีวิตเขาอ่ะผมก็เดิมพันชีวิตผมเหมือนกันในเมื่อผมแพ้ผมก็ตามนั้นนะครับ งานศพผมก็ฝากนะกับคนในแก๊งจัดการด้วยแล้วกันครับ
จะสลัดไอ้ข้างหลังยังไงมึงอ่ะ
มึงคอยดูกู
เหี้ยอะไรเนี่ย งงเลยยี่มึงนั้น
มันงงมึงนี่มันงงแล้วมันงงแล้วว่ากูขับรถที่อะไรของกูยังไงอะ เดี๋ยวพอไปสุสานใช่ไหม ชุบเดี๋ยวพอกูชุบมึงเสร็จใช่ป่ะมึงไปซ่อนแล้วเดี๋ยวพอคนก็เริ่มสั่งเสียแล้วมึงค่อยออกมาบอกว่าล้อกันเล่นนะ
อย่าเอายิง
กูบอกว่าเอามึงใส่ลงว่าไงมันจะมีลงอยู่ใช่ไหม ถ้ามึงไปแอบก่อน
ใครมาวะเนี่ย
ไม่ก็เอาผมนอนในหลุมไงนอนในหลุม
โอเคโอเค
อันนี้คือสดใช่ไหม
ตำรวจรถทับตำรวจ
บาปหนาแบบบาปหนาเลย
ไอ้ที่อยู่ในวอลเปล่า
โยโยโย
โยโยโยเจอกันที่สุสานไอ้เหี้ยมันนำมึงไปแล้ว
อะไรวะ
เอาไว้สุสานไหม
สารอ่ะคนรู้อ่ะมีแค่คนในแก๊งผมมีแค่
ใครบ้างไอ้โต้รู้ป่ะ
กับไอ้ออก
อ๋อกูว่าไอ้โต้ไอ้โต้จัดเต็ม
ไอ้โต้นี่คนร้องไห้เหรอ
ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยเขาไปรอที่หลุมนู้น
เต็มพื้นเลย
ยังแบกร่างหลานดีๆนะไอ้เหี้ย
นั่นอ่ะอันนั้นแต่จริงใช่ไหม
ใช่อันนั้นของจริง นั่นคือเดิมพันกันจริง
ๆมึงทำท่านอน
หลุมเดียว
ที่เทปูนตักลงไปอีก
เรามาอยู่ริมเรามาอยู่ฝั่งเดียวกันมานี่มานี่นี่เรามาอยู่ฝั่งเดียวกัน
ฝั่งข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะ
พี่เมลพี่เมล
จอยแล้ว แฟนหวังอยู่ไหน ตามมาหน่อยดิ กูไปติดเอาไงต่อครับ
ก็ รอแฟนเขาก่อนนะ ไอ้เหี้ยเรื่องใหญ่กูอยู่ในหนึ่งในกูเป็นหนึ่งในขบวนการต้มตุ๋น
นี่ทำการสั่งเสียกันเสร็จแล้วหรือยังครับเนี่ย จะเป็นการรบกวนไหมครับถ้าผมอยากจะขอแบบอโหสิกรรมจากไอ้หวังมันนะได้ไหมครับเราจะพาไปรังเกียจแล้วก็นะเอ้ไอ้หวังเอ้ย พ่อเองกับลุงก็เพื่อนกันมานานเว้ย
ข้างล่าง
เองตายครั้งเนี้ย ลุงก็ไม่ได้ดีใจอะไรหรอกนะเป็นการตายที่สมเกียรติแล้วมึงทำดีที่สุดแล้วแต่ว่ามึงอ่อนกว่ากูแค่นั้นเองการแลกกันด้วยชีวิตครั้งเนี้ย ลุงจะจดจำไปจนวันตายเลยเว้ยไว้เจอกันไม่ชาติต้องการเว้ยหลานชาย
วิวีมาทางนี้เลยก็ได้ครับ
เรื่องใหญ่และไอ้เหี้ย
ดูพี่ มีอะไรจะบอกไอ้หวัง ก่อนที่จะเผาไหม
พวกน้าไม่รู้ว่าก่อนอันนี้หนูสองคนทำอะไรกันเป็นยังไงเป็นอะไรยังไงกันแต่ว่าถ้ามีคำพูดไหน ที่ ยังไม่ได้บอกวันนี้ถ้าพูดแล้วคิดว่าเขาอาจจะได้ยินอยู่ถ้าอยากพูดอ่ะก็พูดซะ ต่อไปมันจะไม่มีแล้ว
พูดไม่ออก
มีใครจะพูดอะไรต่อจากบิววี่ไหมครับ
ไอวิน มึงจะพูดอะไรกับหลานไหมอ่ะ กูเลี้ยงมาแต่เด็ก ไอติด ไอเจิดไอดอมพวกกูเคยตีมันกูยังรู้สึกเสียใจเลยแล้ววันนี้มีคนมาเอาชีวิตหลานกู กูรู้อยู่ว่ากูจะทำอะไร
อันนี้ลอยหม่งมาเหรอ
กูให้คนเขาสั่งลาแต่แบบกูน่าจะพรุ่งนี้น่าจะเผาอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอพวกพ่อมันนะคืนนี้ก็อาจจะฝังไว้ตรงนี้ก่อน ถ้างั้นก็ตามนั้นนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาดูก่อนฝังแล้วกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ สัก 3-4 ทุ่มเดี๋ยวมาเผากัน เดี๋ยวผม ไอ จอนแล้วก็ ไอดอมแล้วก็ไอจอร์ดขอใช้เวลาอุ้ยเชี่ย เอามันขึ้นมา ผมขอใช้เวลากับหลานตามลำพังได้ไหมครับช่วงวันละสุดท้ายของหลานอะ
ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงจะแจ้งอีกทีนะครับ
รออะไร
ถือว่ากูขอแล้วกัน
หรือว่ายังไง
กู
ไม่
รอเผาร
อพี่มงมา ไม่รู้ดิผมรู้สึกแค้นนะ
ติดไปก่อนนะเสียใจด้วยนะคะ
บอกเลย
ได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับเจ๊ขอบคุณมากครับ
ไปแล้วนะคะเสียใจด้วยนะ
พวกมึงไปรอข้างนอกก่อนได้ไหมกูขอใช้เวลากับ หลานกูหน่อยอะ
กูขอเวลาแป๊บนึงได้ปะ
ว่าไง
คือตอนนี้กูจะเอามันเลยอ่ะกูไม่ว่ามันต้องกับเรา แต่จอนบอกกูว่าขอให้งานศพเสร็จก่อน
อย่างไรขอเป็นพรุ่งนี้ได้ปะล่ะขอ
กูอยากให้งานศพเสร็จก่อนเหมือนกัน
ใช่
ได้
กูไม่อยากให้มึงไปตีแล้วพรุ่งนี้มาร่วมงานศพ
เสียใจด้วยนะคะ
ใช่เผื่อเดี๋ยวมาโดนถล่มงานอีกก็ขอถ้าพรุ่งนี้มันเผาแล้ว แล้วมึงจะจัดการอะไรก็ทำเลยฝั่งกูก็จะทำเหมือนกัน
พี่โรงงานครับผมขอรถพยาบาลคันนึงครับพี่ เดี๋ยวจะนำร่าง
รถแบบรถคันใหญ่อ่ะ
ใช่ครับ
กูสู้หน้าลูกพี่ไม่ไหวว่ะไอ้จอน
ไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกพี่
จะไปสู้หน้าไงวะไอ้เหี้ยฝากไว้กับพวกกู
กูไม่ได้กลัวว่ามันจะ ไปเอาคืนกูไม่ได้กลัวนะกูแค่กลัวว่ามันจะ รับไม่ได้อะ
กูจะเสียคน
มันจะกลับไปเป็นเสียคนแบบเดิมเหมือนที่มึงพูดอะ
โอเคเดี๋ยว มิลเลอร์เดี๋ยวพี่จะเอา ใต้หวังเนี่ยไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลไงฝากบอกแก๊งด้วยว่าพรุ่งนี้ พี่จะเรียกมาอีกที
ใช่เพราะเดี๋ยว ไปดอม
โอเค
พวกมึงไป ในแก๊งเราไปรอกระดาษก็ได้
เนี่ยไอ้เหี้ย
สร้างงานเก่งนะมึงไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
อยากฟังเพลงอะครับเปิดเพลงนั้นหน่อย
ไอ้เหี้ยเด็กมึงเด็กเหี้ยจริงๆนะไอ้เหี้ยแล้วกูก็เป็นผู้ใหญ่ที่ไปหลอกคนอื่นเขาเต็มไปหมดเลย
เหี้ยถ้าเขารู้จะทำไงวะไอ้เหี้ยเสียคนเลยนะ
กูบอกกูไม่รู้เหมือนกันนะถ้างั้นน่ะไอ้เหี้ย
รอรถน้ำอ่ะ
ไม่ละจะเอาไงต่อยหวัง
เอาไงเนี่ยมึงจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไหมงานใหญ่แล้วนี่หวังนี่หวัง งานใหญ่นี่มึงจะเอาไงนี่
จะเปลี่ยนชุดก่อนหรือว่าไง
เดี๋ยวหาที่คุยได้ไหมครับ
ได้
แล้วแกต้องเรียกลุงบินไปด้วยครับ
ได้
ไอวินจะเปิดใส่เขาอย่างเดียวเลยเฮีย
เอาเจ๊ด้วยแล้วกันทั้งนั้นน่ะจะเอาใครบ้างเอา หัวแก๊งด้วยว่ะเฮียจะได้ไม่ต้องทะเลาะบาดหมางกันว่าไง งั้นเดี๋ยวเอาให้ต้องไปของเล่นดิ
อะไรนะ
เอาหัวแก๊ง เจ๊ด้วยไหม
ได้ จุดนี้
โอ้ย สัตว์เอ้ยงานใหญ่ไหม
งานใหญ่
เข้ามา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 อย่าให้ประตูเปิดเข้ามา
เข้ามาอีกเข้ามาอีกพี่กี้
เอาเจด้วยไหมอะ
หัวหน้าแก๊งอะว่าไงอะ
ของเป็นทอม
เป็นทอมเกี่ยวไหม
เกี่ยว
บอก
เป็นทอมด้วยเป็นทอมด้วยหัวหน้า
ฮัลโหลครับเจ๊
จ้า
เดี๋ยวผมส่งโลให้เจ๊มาหาผมคนเดียวได้ไหมครับมีเรื่องที่ต้องคุยเป็นเรื่องสำคัญมาก
อ๋อได้ค่ะได้
ได้ครับ
เฮ้ยครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
เข้ามาอีกเข้ามาอีกประตูเปิดเข้ามาอีก
ฮะ
ดีครับเจ๊ไม่ใช่ผีนะเจ๊ไม่ต้องตกใจ
อ่ะ
ขอขี้คอหน่อยขอขี้คอหน่อย
เดี๋ยวรอหัวหน้าแก๊งมากันให้ครบก็ได้ครับ
ขี่มาขี่กลับนะคะ
อุ้ยอุ้ย
เจ๊ไม่ตกใจเลยเหรอโอ้ผม
กี่ข้อนะเจ๊
ตกใจค่ะเพราะว่าแต่เมื่อกี้ฉันเห็นขาเธอกระดิกอยู่ในหลุมนะ ใช่
เอ้ยขับรถเข้าไปอีกขับรถเข้าไปอีกขับรถเข้าไปอีก
ไม่ใช่ผีนะไม่ใช่ผีไม่ใช่ผีหวังไม่ใช่ผี
แค้นให้ผมด้วยลุงวินแก้แค้นให้ผมด้วย
เว้ย
แก้แค้นให้หลานด้วยลุงวินแก้แค้นให้หลานด้วย
งง
วินคุยใครอ่ะ
ไอวินเดี๋ยวกูคุยเรื่องจะจัดการเป็นทอมอ่ะ
เอามันให้ผมด้วยเป็นทอม
กูได้มาคุย
เสียงหลานว่ากูไปหยิบพระในรถแบบ
มาวินไปไหนอ่ะ
พระ
ตอนแรกกูรู้ว่าหวังผีดูไปดูมาเจ๊ผีนี่หว่า
มึงนะสิผี กูว่ามันต้องมีคนตายค่ะในนี้
ตายตาไม่หลับลุงตายตาไม่หลับแก้แค้นให้ผมด้วย ลุงวิน
วินเป็นไงอ่ะเอาไงต่อเนี่ย
คุณเอางานต่อครับผมก็
คงนั่นแหละแค้นให้หลานนะ
เพื่อผมด้วย
มึงไม่เห็นอะไรของมึงเนี่ย
อะไร
มึงไม่เห็นหลานเหรอ
ไหนวะ
กลัวไป
เอาอยู่โรงพยาบาลแล้วไง
เจ๊มึงเห็นปะ
เห็นทีแรกก็
โอเค
โอเจไม่ตามน้ำด้วยไอ้เฮียเอ้ยโอ้โหกูแต่จะแกล้งไอ้วินมัน
ไม่ กูเห็น กูสงสัยที่ขามันกระดิกในดินแล้ว
โอเคเลิกเล่นได้ละ หวัง
ไอ้หวังมึงบอกไปที่มึงสร้างงานไว้อะ
ก่อนเลยมึงขอโทษเขาก่อนเลย
ขอโทษลุงวินแล้วก็เจด้วยนะครับแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะครับที่เรื่องมันมาขนาดนี้เพราะผมเลยผมขอโทษจริงๆนะครับจริงๆผมไม่ได้อยากให้เรื่องมันมาขนาดนี้แต่คือแบบ คือผมอยากจะเซอร์ไพรส์แฟนผมนิดหน่อยอ่ะแต่แบบณกันนั้นคือผมไม่กล้าฟื้นขึ้นมาเลยอ่ะถ้าฟื้นขึ้นมาผมรู้สึกว่าผมน่าจะโดนส้นตีนแน่ๆเลยอ่ะ ผมก็เลยเลือกให้แบบ
กูก็กลัวไอ้เหี้ย
อ๋อคือมึงแกล้งตายเหรอ
ใช่ครับ
และที่ลุงได้ยินที่มึงคุยกับไอ้คนชื่อลูฟี่ว่ามึงสัญญา
เนี่ยข้างหลังนี่ไงลูฟี่เนี่ยไอเนี่ย
หลานมันดื้อมึงก็ไปทำตามมันสุดท้ายเป็นไงล่ะเรื่องใหญ่
เขาก็ไม่รู้
คือตอนแรกอ่ะมันแค่จะเซอร์ไพรส์แฟนเดือนหนึ่งเว้ยแต่ตอนเนี้ยคือเรื่องใหญ่มาก ไอ้หวังมันก็เลยใช้โอกาสเนี้ยในการแบบดูคนในแก๊งมันด้วยอ่ะ
คนในแก๊งมันก็ไม่รู้
ใช่
ไม่หมด
ไม่มีใครรู้เลย ยกเว้นที่อยู่ตรงเนี้ย ไอสัตว์1 เดือนยังขนาดนี้เจ๊เคยเซอร์ไพรส์แฟน1 เดือนขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เคยเลยค่ะ กูเกือบโอนเงิน2 ล้านคืนแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
เฮ้ย
เกือบแล้ว
หวานเลย
หวานเลยไม่งั้น ไม่งั้นหวานเลยละ2 ล้าน คือผมให้รวนแค่แต่เจ๊ไม่ต้องไปบอกแกงเจนะครับเผื่อแบบมีคนเอาไปบอกฝั่งหวัง
ครับก็เดี๋ยวผมน่าจะหายตัวไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยครับพอดีว่าผมน่าจะมีเรื่องที่แบบต้องไปทำธุระต่างประเทศนิดหน่อยอะ งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับงั้นก็ขอบคุณลุงวินด้วยนะครับแล้วขอบคุณเจ๊ด้วยนะครับที่ไม่โกรธไม่โกรธกันนะครับขอโทษนะครับ ครับ
แต่กูโกรธไอ้ลูฟี่เนี่ย
แต่กูเสี่ยงตายแล้วนะกูเสี่ยงตีนด้วยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่หลามเพิ่ง
กราบขอโทษลุงวินด้วยนะครับ
แม่งสั่งเสียลากูแบบเหี้ยน้ำตากูจะไหล
ยังไม่มีใครตายจริงใช่ไหมเหมือนเห็นผีชุดน้ำเงินว่ะ
นะคะ
ผีอะไรผีอะไรผีอะไรสวยขนาดนี้
เฮ้ย
ยังไงเนี่ย
นะ
ได้ขี่คอแล้วมั้ง
อุ้ย มันขี่คืนนะกูว่า
ขอโทษ
มันรถสตาร์ทอยู่
ขอโทษเจ๊เนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะถ้าโอนเงินไปเมื่อกี้จะโกรธค่ะแต่พอดียังไม่ได้โอน
โอนค่าอะไร
แล้วกู
โอนคืนเลยเหรอ
ไม่เจ๊จะโอนคืน2 ล้านไงแบบโอ้โหสิกรรม
เกือบโอนแล้วค่ะ
ที่เจ๊ตบจากไอ้แก๊งในหวังมา
เงินผมยังเต็มเลย2 ล้านเนี่ย
ก่อนหน้านี้อีกล้านหนึ่ง
ไม่เอาจริงจริงตรงที่มึงบอกว่าให้เจ๊มีอะไรพูดอ่ะเจ๊มันหูดับนะเว้ย
จริงเหรอ
ถ้าเกิดกูไม่หูดับนะกูโอนคืนแน่เลยอ่ะ
ว่าโอน
กูรอด
เจ๊ไปกูไปคุยกับเจ๊เจ๊แม่งไม่ได้ยินกูเลย
ครับ
อันนี้พ่อมึงรู้ปะเนี่ยไอ้บัง
ไม่รู้
ย้ายกูเลยยังไม่โทรไงเฮียถ้าโทรไอ้เฮียตาแดงก่ำไอ้สัตว์พวกกูโดนกระทืบอีก
ใครที่รู้ว่าอายุไม่ถึง18อ่ะออกไปซะ โอเคในเมื่อทุกคนยืนอยู่นะว่าผม
หนูอายุเท่าไหร่
เฟยอะไรนะ
หนูอายุ18แล้ว
วันนั้นบอก15
เมื่อวานบอก16
ทำไมหนู18พอดี
อ๋อ18วันเนี้ยเหรอ
โอเค ไม่เป็นไรก็ งั้นเดี๋ยวแต่ผมขอรับปากก่อนนะถ้าต่อไปเนี้ยถ้าฟังเรื่องที่ผมเล่าแล้วผมอยากให้แบบเป็นความลับจริงๆอะรอบเนี้ย ไม่มีรั่วไหลอะ
ได้ไม่มีแน่นอน
นอกจากผมเป็นคนบอกเองอะ คือผมว่าผม จะปลอมตัวที่ผมบอกกับเจ๊กับลุงไปเพราะว่า ผมไม่อยากให้มันรั่วไหลสักเท่าไหร่ไง อยากให้รู้แค่วงนะ แล้ว
ลืมรถ
ว่าเดี๋ยวคิดออกมันเดินออกไปหาเจ๊เมื่อกี้ เว้ยจัดฟิก
ก็ คือหลายๆอย่างครับผมมีความคิดปลุกเข้ามาระหว่างตอนที่ผม นอนอยู่ในหลุมศพอะครับผมเลยว่าผมจะปลอมตัวสักระยะหนึ่งครับ นะ แต่ส่วนเรื่องแฟนผมเนี่ยเดี๋ยวผม จัดการเองครับเดี๋ยวผม จะคุยกับแฟนผมเองในนี้ไม่
ต้องบอกเขานะไอ้เฮียไม่งั้นเดี๋ยวฆ่าตัวตายตามไอ้สัตว์
แฟนเรื่องนี้แฟนผมต้องรู้อยู่แล้วแต่แค่ตอนนี้ผมเอาแค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่า คือมันหลายอย่างอะครับพี่ผมยังบอกไม่ได้ครับนะเดี๋ยวรอวันหนึ่งมันใกล้เข้ามาก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกัน
ได้
ส่วนหลังจากที่ผมปลอมตัวน่ะเดี๋ยวผมจะบอกน้ำแฝงอีกทีว่าผมจะใช้น้ำแฝงอะไร
ได้ส่งข้อความมานะได้
ได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะต้องใส่ยกรรมนิดนึงอ่ะที่ผมให้พี่รับรู้เรื่องนี้ว่าเดี๋ยวพี่ต้องช่วยผมในการพาผมเข้าไปในแก๊งพี่ไอ้ส่วนเรื่องหลายๆอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะปรึกษากับพี่ส่วนตัวว่าจะให้แก๊งเราไปทางไหนต่อ เพราะแก๊งตอนนี้ไม่มีผมก็ต้องรอดูแก๊งเราก่อนว่าแก๊งเราจะไปทางไหนพี่ เพราะว่าหลายๆคนอ่ะมันมีความดื้อของมันอยู่แล้ว ถึงมันจะอยู่แก๊งเดียวกับเราก็จริงอ่ะ แก๊งผมก็จริงอ่ะแต่หลายๆคนมันไม่ค่อยฟังผมเลยมันก็คือแบบ
ดูอย่างเมื่อกี้ก็มีไอ้อ้วนไอ้ออก
แต่เช่นเมื่อกี้
ไอ้ออกมันเล่นบทบาทแต่ไอ้จ่อยอย่างเงี้ยไม่ฟังเลย เราจะลบไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีรถกลับ
ผมเข้าใจในอารมณ์มันนะแต่บางอย่างมันควรที่จะแบบมันอยู่แก๊งผมก็จริงแต่มันไม่ได้แบบ
ไปเลยเพื่อน
ฟังคำสั่งผมแบบจริงๆอ่ะ
แน่หวังก็ รู้อ่ะ ถ้าหวังออกไปตอนเนี้ยถ้ายังไม่รู้อะไรเยอะถ้าหวังปลอมตัวสักพักอ่ะก็รู้อีกมากกว่านี้
ก็ประมาณนี้ครับลุงก็เอ้ยนะ
ขออีกทีนะคืออันนี้จะเซอร์ไพรส์แฟนหรือว่าทดสอบคนในแก๊ง
เดี๋ยวเรื่องแฟนเนี่ยผมว่ามันเรื่องมันมาขนาดนี้แล้วอะแล้วแฟนผมก็ผมพูดจริงแฟนผมเสียเรื่องนี้มากเลยครับน่าจะเสียใจมากๆเลยก่อนเนี่ยเพราะว่าเรา สัญญากันก่อนที่เราจะคบกันแล้วครับว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีกันและกันก็ขอตายด้วยกันดีกว่าไงพี่โก้ก็ผมฝากพี่วันหนึ่งก่อนนะพี่ว่าอย่าเพิ่งให้บิวเป็นอะไรไปนะพี่แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้ผมจะเริ่มแก้ไขครับพี่ประมาณนี้ครับนะที่ผมอยากจะบอก
ได้ไปมูฟดีกว่า
ทำไป
นะพอจะมีศัลยแพทย์แบบสามารถแบบศัลยกรรมให้ผมได้ไหมครับผมอยากเปลี่ยนหน้าตาแบบไปทางแบบฉีกไปเลยครับ
ไอ้จอร์จไง
หมอโอยคมอะครับ
ใช่หมอโอยคม
ใช่หมอโอยใช่หมอโอยคมที่รักษาขาให้ผมใช่ไหมครับตอนนั้นตอนที่ผมขาหักไปสองข้าง
ในหมอสัน
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะโทรหามันให้ว่ามันยังรับคิวอยู่เปล่าอ่ะ
เออลองถามดูไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
เนี่ยทำหมอกูเลยหมอกูแม่งทำกูเก้12รอบ
เดี๋ยวนะส่งเบอร์ติดต่อมาให้ผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมลองติดต่อเขาไปคุยกับเขาได้ครับ
ได้
โอเค
โอเคไว้เจอกัน
เจอกันปะ
ครับเจอกันครับนะ
เดี๋ยว กูบอกให้เจเริ่มเลย
กูไปล้างบาปไปเนี่ยเราไปลงก่อน
เป๊ะ เจ
ลงก่อน
มากหรือเปล่า
ไอ้นี่รถเรายังไม่นี่เลย คุณรู้ทางเหรอ
ไม่รู้ ถ้ารู้ก็จะงงเหรอ
ไอ้เหี้ยกูเห็นหมุนติ้ว3รอบแล้วมึงอะ
ขี่เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอสัตว์รถมันขับยาก
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหดีกว่ามึงอะขับรถตกน้ำไอ้เหี้ยไอ้เวนกูไม่อยู่ด้วยเกือบจมน้ำตาย
กูโดนเบียดไอ้สัตว์
มึงไม่ได้โดนเบียดมึงไม่ได้โดนเบียดหรอกกูรู้
กูโดนเบียดนะ
ไอ้เหี้ยขับรถ
ไอ้เหี้ยที่รถลุกหัก
เอ้าไอ้เวนนี่
ไอ้จอดแย่งมาเนี่ยเอ้ยอยู่ไหนวะวัยรุ่นกะลาดเหรอ เดี๋ยวพูดให้พร้อมด้วยเจ๊กำลังจะเปิดเรา โอเค
ตอน มีเขามีกี่คนอ่ะ
เขาครบแหละเขาครบแหละ
เออ